สวัสดีแฟนๆติดสังเวียนทุกท่านนะครับวันนี้จะมาให้ทัศนะนะครับศึกจ้าวมวยไทยนะครับก็คู่แรกนะครับเป็นคู่ของไอ้เจ้าฟ้าใหม่พีเคแสนชัยเจอกับเจ้าโขงเบ้งนะครับสอทอนะครับสอทองภูบาลนะครับ119ปอนด์เท่ากันคู่นี้เพิ่งจะเจอกันมานะครับเป็นทางด้านเจ้าฟ้าใหม่ที่ชนะมาได้นะครับวันนั้นชนะที่ราชดำเนินฟ้าใหม่เนี่ยได้นับ8ยก2ก็เลยชนะมาฟ้าใหม่นะครับคนไทยซ้อมพีเค22ปีไปปล่อย57ชกมา60กับไฟแล้วนะครับมวยครบเครื่องนะครับหลังๆเนี่ยก็ชนะติดต่อกันมา4ไฟแล้วก็มาสะดุดแพ้เดชภูผาแพ้เพชรเมืองไทยแพ้น้องไอ้เจ้ายอดบุญนำแล้วก็มาชนะไฟล่าสุดเนี่ยแจ้งเกิดได้แล้วเอาง่ายๆคือชนะ4แพ้3แล้วก็มาแจ้งเกิดได้แล้วส่วนขงเบ้งนะครับสอทองภูบาลนะครับคนฉะเชิงเทราซ้อมอยู่4 ป 24 ปีไปปล่อย58ชกก็เป็น100ไฟแล้วมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นครับบูดูดันนะครับไอ้นี่นี่หนักเลยนะครับ1 2 3 4 5 5ไฟเนี่ยแพ้มา5ไฟรวดชนะไวเลิศแล้วก็มาแพ้เจ้าฟ้าใหม่คู่ชกในวันนี้อีกนะครับอ่ะวันนี้ผมมองมาที่นั่นเจ้าฟ้าใหม่แล้วกันครับก็ในคู่ที่2ของรายการนะครับเป็นมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่7นะครับเป็นคู่ของทางด้านเจ้าเพชรป่าศักดิ์นะครับสอสละชีพนะครับเจอกับทางด้านเจ้าเผด็จศึกต่อย้ำสวนนะครับเพชรป่าศักดิ์ในคนลพบุรีซ้อมอยู่ลูกเจ้าพ่อกุมการสระบุรี19ปีไปปล่อย58ชกมา70กับไฟมวยขวาครับฝีมือครบเครื่องครับดักสาดแข้งขวาแรงนะครับบูดุดันนะครับช่วงหลังก็ถือฟอร์มว่ามีชนะบ้างแพ้บ้าง10ฟอร์มหลังเนี่ยชนะไป6แพ้ไป4แต่ไฟล่าสุดเนี่ยต่อยไม่ได้เรื่องเลยนะครับต่อยไม่ดีเลยนะครับแพ้คะแนนดาวแดงเอ็นดี้มวยไทยนะครับส่วนทางด้านเจ้าเผด็จศึกต่อย้ำสวนนะครับอันนี้ฟอร์มสดมากๆคนกาฬสินธุ์ซ้อมต่อย้ำสวน22ปีไปปล่อย56ชกมา70กับไฟครับมวยซ้ายครับฝีมือครบเครื่องนะครับชนะติดต่อกันมาเนี่ยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ไฟนะครับสะดุดแพ้ไฟล่าสุดแค่ไฟเดียวส่วนตัวผมเนี่ยนะครับก็ซื้อเรื่องของกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นไปที่นั่นเจ้าเพชรป่าศักดิ์ก่อนแล้วกันให้โอกาสครับคู่เอกนะครับศึกจ้าวมวยไทยนะครับเป็นคู่ของเพชรเมืองกันช.5 พยัคฆ์เจอกับลาวสตาร์เกียรติธงยศมีการต่อหนักให้กันป.1นะครับไอ้เจ้า107กับ108นะคู่นี้นะครับเพชรเมืองกันช.5 พยัคฆ์เนี่ยนะครับก็คนศรีสะเกษซ้อมอยู่ช.5 พยัคฆ์19ปีปล่อย54ชกบ60กับไฟแล้วนะครับมวยขวาเตะขวาต่อยขวาแรงบูดูดันนะครับแข็งแกร่งเคยชนะมาแล้วนะครับเคยชนะมาแล้วเมื่อ9มิถุนายนนะครับที่เวทีมวยรังสิตนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับมีชนะเพชรเดือดแพ้เสือภูมิชนะลาวสตาร์แล้วก็แพ้คะแนนดอกไม้ไฟส่วนทางด้านเจ้าลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับก็คนสป.ลาวซ้อมเกียรติธงยศนครพนม25ปีไปปล่อย53ชกมา80กับไฟมวยบู๊ครับมวยเข่านะครับเข่าในเปิดเกมนะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดชนะเพชรโกยศชนะยอดมณีแพ้น็อกรักภูหลวงแพ้ชนะน็อกโจโฉนะครับแพ้คะแนนเพชรเมืองกันแล้วก็ชนะคะแนนเด็กเมืองชนนะครับเป็นแชมป์105อยู่นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าคือจะเก่งเฉพาะไฟที่ป้องกันแชมป์อ่ะฉะนั้นแล้วผมมองมาที่เพชรเมืองกันกับปอนเดียวไม่มีผลครับ